ที่ผูกใจพุทธศาสนิกชนให้ศรัทธามั่นอยู่กับพระบรมศาสดา คือหลวงปู่ก่ำอายุ พันสามร้อย กว่าปีแล้ว หลวงปู่ก่ำเป็นพระพุทธรูปโบราณหล่อด้วยทองสำริด อายุกว่า หนึ่งพันสามร้อย กว่าปีแล้ว สูง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เซนติเมตร หน้าตัก แปดสิบสอง เซนติเมตร มีอักขระเป็นภาษาไทยน้อย สลักไว้ที่ฐาน บอกถึงวันเวลาไว้ว่า ศักราช เจ็ดสิบเอ็ด ปีกัดเป้า เดือนเจียง วันสี่ขึ้นสี่ค่ำ ซึ่งก็คือปีพศ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง ปีฉลู เดือนหนึ่ง วันพุธขึ้นสี่ค่ำ หลวงปู่ก่ำเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย พระพักตร์เรียบ พระเนตรนูน พระโอษฐ์เล็ก ทรงแย้มสวน เม็ดพระศก พระเกศาแหลมคม เกศเปลวเพลิง พระโสตใหญ่ยาว ปรกลงมาจนเกือบถึงพระอังสา